สวัสดีครับพบกับผม MheeGamer นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ย เราจะมาเล่นเกม Resident Evil Revelation กัน ก็เป็นภาคเรียกว่าเป็น spin-off นะฮะ ของ Resident Evil ใช่ไหม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังเบาไปไหมนะฮะ เสียงพูดนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเบาเสียงในเกมแป๊บหนึ่งนะฮะ คือจริงๆผมอัด part หนึ่งไปแล้วแหละครับ แต่ว่า เพราะว่าเสียงผมมันเบามากเลยนะครับ เสียงในเกมอ่ะ ไม่ใช่เสียงผมเสียงพูดเบากว่าเสียงในเกมเยอะนะครับทั้งที่ โอเค ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคละโอเคครับงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นแคมเปญแต่ว่าเริ่มใหม่นะครับผม เราจะเล่นกันในโหมด Infernal ล้อเล่น <laughs> เล่น normal นี่แหละ normal ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ เกมนี้เคยเล่นนานแล้วครับ แต่เล่นไม่จบนะฮะ ก็คราวนี้นะครับ มาแคสแล้วก็จะเล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับ โอเค ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ภาคนี้เนี่ย คริสหายไปครับ เราเล่นเป็นจิลแล้วก็ปาร์เกอร์นะครับ ออกตามหา โอ้สุดยอดเลยนะ ชุดหนังเนี่ย บอกเลย โคตรชอบ จิลไอ้นี่มองเรือ จริงๆแล้วเนี่ยมันมี Resident Evil มันบอกจิลบอกสุดยอดนะครับ
Queen Zenobia.
Queen Zenobia คือชื่อ เรือ
This thing is lucky to be afloat.
โชคดีนะที่มัน ยังลอยอยู่ได้นะ
Hey, look around. Let's find a boarding point.
ลองไปดูรอบๆสิ หาจุดจอด ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบว่ามันมี Resident Evil อีกภาคนึงนะครับ ของ Game Boy Color ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นภาคที่เราจะได้เล่นเป็นแบรี่เนี่ยแหละ แล้วก็มาสำรวจเรือ แล้วก็มีไวรัส C มั้ง C หรือ D ไวรัส C C ไวรัสนี่แหละครับ ที่อยู่บนเรือนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ย คริสหายไปนะครับ เราเป็นจิลมาตามหา โอ้สุดยอดเลย มาแล้ว
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
มัน 94 นาทีแล้ว
My calculations, their last known
นะ ที่คริสกับเจสสิก้าหายไปจากเรดาร์
Right here on this ship.
ใช่แล้วล่ะ มันต้องอยู่บนเรือนี้นะครับ ก็ Search for Chris คือภารกิจของเรา โอ้
You okay?
จิวเป็นอะไรไหม
I don't like the sound of that.
จิวบอกไม่ชอบเสียงนี้เลย โอเค เข้าไปดีกว่าครับ
Stench.
It's been abandoned for a while.
มันโดนทิ้งมาสักพักแล้วล่ะ
Ugh, it smells like rotting flesh.
อ๋อไอ้กลิ่นเน่านี่มันเหมือนเน่าใหม่ๆเลย ก็พยายามจะแปลบทพูดให้มากที่สุดนะครับ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องกัน
No signs of life.
ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตเลย แต่เหมือนมีอะไรอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่า คือบางทีเนี่ยผมพูดไม่ทันตัวละครครับ มันก็พูดกันเร็ว เฮ้ย เนี่ย ไม่มีได้ไงอยู่เนี่ยครับ เฮ้ย เกิดอะไร ขึ้น น่ะ
I don't think we're alone.
ฉันคิดว่าเราไม่ได้มากันตามลำพังนะ เดี๋ยว
That doesn't look like just water.
นี่มันดูไม่เหมือนน้ำเลยนะ ใช่สิ มันไม่ใช่น้ำธรรมดาครับ มันคือน้ำ จุดๆๆ ไปละ น้ำทะเล อุ้ย นี่ไง ไอตัวเนี้ย โอเค
There's blood coming from the ducts.
เลือดลงมาจากท่อ โอ้โห สะดุ้งกันเลยทีเดียวนะฮะ เราก็ตาม เดี๋ยว เราก็ตามท่อไปครับผม คือเกมนี้กำลังจะมีภาค2นะครับ แล้วเราจะได้เล่นเป็นแบรี่ แบรี่ก็คือตัวละครที่มาจากภาค1นะครับ แต่ว่ามันนะ เหมือนแบบลืมบทไปแล้วนะครับ ออกมาภาคเดียว ออกมา2ภาค ออกมาจากภาค1แล้วก็ได้เป็นพระเอกภาคเกมบอยคัลเลอร์ครับ ส่วนเหมือนกับแคลร์นะครับ คือภาค2นี่จะเป็นตัวดำเนินเรื่องน่าจะมี 2-3 ตัวนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแคลร์กับแบรี่ โอเค
Parker, give me a hand here.
ปาร์เกอร์มาช่วยกันหน่อยสิ แน่นอนไม่มีปัญหา โอ้ อันนี้เป็นเครื่องมือชนิดใหม่นะครับ เหมือนกับว่าจะเป็นลูกเล่นใหม่ของภาคนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วภาคนี้ทำลง 3DS ครับ มันน่าจะเป็นให้จิ้มให้อะไรแบบนี้นะ
I got something.
คิดว่าก่อนที่มันจะ port มาลง PC นะครับ
I think it's gun.
ทำ texture ใหม่อะไรเงี้ย
Now what?
Give me a sec.
ขอเวลาสักครู่นะ ล้วงไป โอ้โห จะอ้วกเลยทีเดียวนะครับ ปาร์เกอร์
So, it's not Chris.
งั้นก็ไม่ใช่คริส โอ้อะไรเนี่ย ใครแอบมองตูดเรา โอ้มาแล้ว โอ้เรายิงรัวครับโดนเข้าไปเป็นไง ชอบปืนมากเลยนะครับปืนมันแต่งปืนได้แหละมันเจ๋งตรงนี้แหละ
This explains our missing crew.
นี่อธิบายแล้วล่ะว่าทำไมลูกเรือถึง
This is not good.
หายไป นี่ไม่ดีเลย
Where are you, Chris?
นายอยู่ไหนเนี่ยคริส โอ้สวยแล้ว Resident Evil Revelation Episode 1 Into the Depth นี่อะไรเนี่ย <laughs> NTS Special Report
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures.
หาดที่ สวยงามของเมดิเตอร์เรเนียนนี้เนี่ย เคยเป็นที่ ตั้งของเมืองที่
It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
ยิ่งใหญ่ ใช้เวลาสร้าง 11 ปีที่จะสร้างที่ นี่ เมืองลอยน้ำเมืองแรกเทอราเกเชีย
A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies.
เป็นเทคโนโลยี ใหม่เกี่ยวกับ
Never before had solar energy been used to supply power to an entire city.
solar energy พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทั้ง เมืองเนี่ย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หมดเลย
But
แต่ว่าในปี 2004 เวลโท
in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development,
ร กลุ่ม ก่อการร้ายนะครับโจมตีเมืองนะครับด้วย
launched a bioterrorist attack.
อาวุธชีวภาพนะ ครับก่อการร้ายทางชีวภาพ
They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicated the situation.
มันไม่ได้ ปล่อยมาแต่ไวรัสอย่าง เดียวนะครับมันปล่อย สัตว์ประหลาดออกมาด้วยนะครับ Bio Organic Weapon นะครับ เรียกว่า BOW นะครับทีนี้ผมเรียกให้
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
เองนะครับ คือ ไอ้ BOW เนี่ยมันเหมือนกับก็คือสัตว์พวกนี้แหละครับ จริงๆมันควบคุมได้นะ
The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack.
แล้วก็ FBC เนี่ย ก็เข้ามาจัดการนะครับ เป็น องค์กร ที่ต่อต้านการ ก่อการร้าย ด้วย อาวุธชีวภาพนั่นแหละ
The BSAA, a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC.
แล้วก็มี SAA มี BBSAA มา จอดมี BSAA มาช่วย ด้วยนะครับ เพื่อมาช่วย FBC จัดการนะ ฮะ
Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself.
แล้ว เขาก็ ใช้ไอ้เนี่ยครับ ไอ้ ดาวเทียมเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังงานแสงอาทิตย์เผาเมืองไปเลย นะครับ
Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terra Grigia Panic.
โอ้
Following the incident, the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group
แล้วก็ FBC ก็ประกาศว่าสามารถจัดการกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อว่าเวลโทรได้
called Veltro.
แล้ว
It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people.
แล้วตอนนี้ก็คือปี 2005 ในที่สุดความปลอดภัยก็กลับมาสู่ประชาชนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
But, as you can see,
แต่อย่างที่เห็น
the lost city of Terra Grigia remains inaccessible,
เมืองที่ เทเลเกเชีย ยังอยู่เมืองที่ไอ้นี่ครับ
a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
มันเป็นสัญลักษณ์ของ ภัย การก่อการร้ายด้วยอาวุธเคมี อือหือ โอเค เอาละครับล่ะตัดกลับมาที่ชายหาด คือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหมือนวิดีโอ intro นะครับ เล่าว่าเมืองเคยมีเมืองอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นเมืองที่เจริญมากๆ แล้วอยู่ๆก็มีการก่อการ ร้าย
Ah, there you two are.
อะไรประมาณนั้น แต่ว่าผมว่าเนี่ย
Right.
คือผมยังเล่นไม่ไปไม่จบนะครับ
Well, my doctor told me I need exercise.
คือเมืองเนี่ยมันค่อนข้างจะ
I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area.
น่าจะมีผลกับมี อะไรกับเนื้อเรื่องแน่นอนเลยครับ
However, in the last few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
เดี๋ยวมันจะมีย้อนด้วย ถ้า เกิดผมจำไม่ผิดนะฮะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ มันบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมีแบบ
Guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh?
FBC ปิด สถานที่นี้ไปแล้วนะครับ แต่ ว่ามันยังมีแบบเรื่อง
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
ประหลาดนะครับ มี เคสอะไรส่งมานะครับ มันก็เลย
And that's why I've sent the BSAA
เอา BSAA เนี่ยมาสำรวจนะครับ
in to investigate.
มาเขาเรียก investigate
Did you pick up your new equipment from Tenn?
นายเอาอาวุธใหม่ของนายมาหรือเปล่าเนี่ย
Yeah.
ใช่
Genesis,
Genesis อ๋อ
something.
หรือบาง อย่าง
Is that its name?
นี่ชื่อมันใช่ไหม
You didn't bother to read the manual, did you?
Genesis นายไม่ได้อ่านคู่มือเลยใช่ไหม
I brought it with
ไม่แต่
me, just in case.
ฉันเอามันมาด้วย
I hope you read quickly, because you're gonna need it on your mission.
งั้นก็ รีบๆอ่านซะ นายต้องใช้มัน
Yeah, I'm on.
<laughs> เจอแล้ว จิวบอก ไอเวนนี่ เป็นคู่หูเรานะครับ คู่หูของจิว แมนนวลอะไรนะครับ ไม่ต้องอ่านช่างแม่ม เราก็อยากลุยแล้วนะครับ
Ah, look at this mess.
ดูไอ
Oh, they're rotted to hell.
ของเน่าๆนี่สิ
Skin so pale. I've never seen anything like it.
บอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ เลย
Use the Genesis to get a reading on it.
ใช้ Genesis เพื่ออ่านมันสิ โอเค
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
บอกว่า ให้เอา Genesis เนี่ยไปสแกนพวกนี้บนชายหาดนะครับฉันเจอบางอย่างมันอยู่ข้างในนี้
I'm getting something from inside it.
โอเค
Careful now.
ระวังหน่อย นะ
Don't worry, I've done this before.
ไม่ต้องห่วงฉันเคยทำมาก่อนแล้ว โอ้ ดูหยิบล้วงตูดสัตว์ประหลาด
I've got something.
ฉันเจอแล้วล่ะ นี่ อะไรไม่รู้ หลอดอะไรสักอย่างนะครับ
What is this?
นี่มันอะไรเนี่ย
If it's an engineered mutation,
มันเป็นการตัดต่อพันธุกรรมใช่
this could prove a leak.
ไหม
I'll run some tests on this.
ฉันเอาไปนี่ไปตรวจสอบเอง
Continue with the investigation.
ส่วนเธอก็สำรวจที่นี่ต่อเถอะ ตามนั้นนะฮะ กระสุน เนี่ย เก็บเข้าไป ไหนดูซิ เรียบร้อย สำรวจ เดี๋ยวมันจะลุกขึ้นมานะครับ
It moved!
Look what you do.
เรายิงมันก่อนเลยครับ ก่อนมันจะลุก
I kind of figured that. Don't worry, we're on it.
เรียบร้อย ตายแล้ว
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
หลังจากแรคคูนซิตี้ผ่านแรคคูนซิตี้มานี่มันคงเหมือนเค้กเดินได้เลยใช่
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
ไหม ฉันก็ว่ากันแหละ แต่ ทำไมคนจาก FBC ถึงมาอยู่
I wanted to hang with the wolf.
ใน
I wanted to fight.
หน่วย BSAA ล่ะ
I see you two are okay.
ฉันลาออกมานะ เพราะ ว่าฉันอยากจะสู้
Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
คือมันบอกว่าที่มันมาอยู่ลาออกจาก BSAA มา เอ้ย ลาออกจาก FBC มาเนี่ย
Huh.
อุ้ยระเบิดว่าแล้วเชียว
The samples still in the nest. Get me a few more.
ลาออกจาก FBC มาเนี่ย เพราะว่ามันอยากบูครับ
That smell must have ruptured from gas.
เราต้องหาไอ้แท่งนี้ไปให้หมดก่อนนะฮะ
Yes.
น่าจะครบหรือเปล่า นี่ระเบิด โอเค มีตรงนี้อีกอันหนึ่ง เก็บ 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 เก็บให้หมด เจอแล้ว 92% ครับผม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กระสุนปืนนะฮะ เยี่ยมเลย ผมจำได้ครับ เคยเล่นมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เคยเล่นไปแล้ว เพราะว่าวิดีโอที่แล้วเนี่ยแหละ อัดแล้วเสียงมันเบาๆนะครับ ก็เลย เฮ้ย เอาใหม่ดีกว่าเว้ย โอเค
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
ผมโคตรชอบ Resident Evil นะครับ โตมากับจิวเลยทีเดียว ภาค 3 นี่เล่นไปไม่รู้กี่รอบ โอเค ทีนี้เราต้องกลับไปหาไอ้โอไบอันนะครับ มันจะเอาตัวอย่างที่เราเก็บมาได้นะครับ
More of them?
เอาระเบิดให้มันกินไปนะครับ ตายแล้วเรียบร้อย โอเค
Finally, some peace and quiet.
ในที่สุดก็สงบ สักทีนะ
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
เอาละเลิกคุยได้แล้วเอาตัวอย่างนั้นมาให้ฉันซะ
There you are.
พวก นายอยู่นี่เอง
Nice work.
เยี่ยมมาก
No doubt about it.
ไม่ต้อง เดาเลยศพพวกนี้เนี่ยมัน
These corpses show signs of viral infection.
โชว์
That is no coincidence they came through the FBC's blockade.
มีสัญญาณ เกี่ยวกับการ ติดเชื้อแบบ
Well, we did all we can.
กระจายตัวออกไปอะไรนะ
Now, we wait for the results to come back from HQ.
บอกนี่แหละเราทำดีที่สุดได้แค่นี้ ต่อไปก็
Huh?
รอ FBC จัดการ
It's the emergency line. Yeah,
ครับ เย้
that's me.
นี่ฉันเอง
Uh-huh.
โอเคนะครับ
What?
ระหว่างรอมันคุยโทรศัพท์ อะไรนะ
That's fine. I'll take it from here.
บอกเดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง
We'll have to speed things up.
เราต้องรีบหน่อยแล้ว
Starting now.
เริ่มเลยตอนนี้
Uh-huh. Good. Get to it.
ดีมาก จัดการเลย สรุปคือบทสนทนานี้ไม่รู้อะไรเลย จิลปาร์เกอร์
You two are still on the case.
นายสองคนเนี่ยยังต้องทำงานอยู่นะ เกิดอะไร ขึ้น
We lost contact with Chris and Jessica.
เรา สูญเสียการติดต่อกับคริสและเจสสิก้าอะไรนะ
When? How?
ได้ยังไงอ่ะ
We're not certain.
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
Sent their last known coordinates to your terminals.
แต่ว่าพวกเขาส่งสัญญาณสุดท้ายมาที่นี่แหละ
The signal was lost over the ocean.
สัญญาณมันหายไปกลางทะเล
Thought they were in the mountains chasing Veltro.
นึกว่าเขาอยู่บน ภูเขาเพื่อตามล่าเวล
But judging from their position, they must be
โทรซะอีก แต่ดู จากตำแหน่งแล้วมันน่าจะบนเรือ
On a ship.
น่ะ
Go back to HQ. Take charge of search and rescue.
ฉันจะกลับ ไปที่ HQ
You two will be my eyes out there.
แล้วก็ เป็นคนจัดสั่งการเรื่องนี้
Yes, sir.
นายสองคนไปที่เรือนั่นเป็นตาให้ฉัน ครับท่าน <laughs> เนี่ยครับผมจะพูดช้ากว่ามันอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ก็จะพยายามแปลให้เข้าใจเนื้อเรื่องกันนะฮะ เพราะว่าชอบภาคนี้เหมือนกัน เล่นไม่จบแหละ แต่ว่าชอบนะครับ เหมือนว่ามันชอบบรรยากาศมันนะฮะ บนเรือเหมือนเรือผี ใครเคยดู Ghost ไอ้นี่บ้าง Ghost Ship บ้าง โอเคครับ Accuracy 90% สำหรับวิดีโอนี้part 1นะครับ ผมว่าแค่นี้ดีกว่าครับผม แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ